วันนี้เรามาที่คลองน้ำเป็นนะคะ มาเยี่ยมสวนของคุณเพิ่มยศ เราจะมาดูว่าคุณเพิ่มยศใช้ปุ๋ยอะไรมากโอ้ยซื้อมาเยอะเลยค่ะ
สวัสดีครับ
มากมาย
สวัสดีครับผม
นึกว่าคลังสินค้า
ใช่ค่ะปุ๋ยเยอะมากเลยค่ะ
ของดีต้องบอกต่อครับผม ของดีต้องบอกต่อ
ตอนนี้ อยู่ในช่วงทำใบหรือว่าเอาดอก
ตอนนี้เอาดอกครับผม
เอาดอกแล้วเดินปุ๋ยตัวไหนคะ
ก็เอาช่วงตอนทำใบเลยป่ะครับ หรือว่าจะเอาช่วงตอนนี้
เอาเอาตอนนี้ช่วงนี้ทำดอก
เอาทำดอกใช่ไหมครับตอนนี้ก็ใส่
ค่ะ
บลูเบิลครับสามสามเก้าครับ แทนแปดยี่สี่ครับผม
อืม
เพราะว่าประหยัดต้นทุนครับ แล้วก็ดอกก็มาดีเหมือนกันครับผม
ช่วงนี้ดอกมาหรือยังคะ
มาเกือบเกือบทุกต้นแล้วครับ กลัวฝนอย่างเดียว <laughs> กลัวฝนอย่างเดียว
แล้ว step ต่อไปเพิ่มเพิ่มจะทำแบบไหนคะ
ก็เดี๋ยวดอกออกพอต้นปั๊บเราก็จะใส่ใส่หยวนครับ หยวนกาหกสามหกครับ
เหตุผลที่ใส่หยวนกับ
ดึงใบอีกชุดหนึ่งครับ
อ๋อค่ะ
ดึงใบอีกชุดหนึ่ง
เพื่อ ตรงนี้ติ๊กไม่มีความรู้เลย
เพื่อเราเอาใบอีกชุดหนึ่งครับ เพราะว่าอ่าตอนตอนทำใบเนาะเพี้ยหอยมันเข้ายอดครับ เราไม่เห็นไงใบมันก็ร่วงไปเยอะ นี่เราก็อัดแต่แต่แต่กลางต้นอ่ะใบจะดี แล้วก็อัดน้ำให้ดอกออกเสมอทีนี้เราก็มาอัดน้ำให้ใบแตก
เพื่อต้องการอีกหนึ่งใบ
ถ้ามี มีน้ำค้างด้วยมันก็ยิ่งแตกใบอ่อนง่ายครับ
เพื่อว่าต้องการอีกหนึ่งใบเอามาเลี้ยงลูก
อ๋อ
ใช่เพราะว่าหยวนตัวนี้ก็ปรับสภาพดินดึงปุ๋ยเก่าขึ้นมากินด้วยครับเนี่ยแคลเซียม มีแคลเซียมด้วยครับผม
เอ๊ะแล้วเห็นว่าสั่งไปอีกกี่กระสอบนะคะเนี่ย
โอ้สั่งไปอีกหลายครับตุนไว้หลายเหมือนกันครับบอกไม่ถูก
เตรียมบำรุงลูกใช่
เตรียมบำรุงลูกแล้วก็พักพวกที่เขาใช้ลูกโตดีเขาก็สั่งเหมือนกัน
อืม
เหมือนกันครับ
อ๋ออันนี้คือเป็นเป็นสมาชิกอยู่แล้ว
ใช่เป็นสมาชิกแล้วก็
อ่า
บอกพักพวกกันครับใช้ดีปั๊บเขาก็ใช้ต่อเนาะต่อเนื่องต่อเนื่องครับผม
มาขอแบ่งใช้หน่อยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
ขอวิชาหน่อยใช่ไหม
ใครอยากได้กระตุนไว้ก่อนครับเพราะตอนนี้ราคายังไม่ยังไม่ขึ้นครับแต่เดี๋ยวสิ้นเดือนก็จะขึ้น
ค่ะวันที่หนึ่งราคาจะขึ้น
ลูกละสี่สิบเนาะกระสอบ
ก็มัน
มันจะมีหลายสูตร
มันก็มีหลายราคามันมีหลายราคาแล้วแต่ว่าไนโตรเจนตัวไหนมากตัวไหนน้อยก็
แล้วแต่ตัวแล้วแต่ตัวไหนขึ้น
อืม
ใช่
จะขึ้นตาม
เพราะตอนนี้ยูเรียมันแพงเกินนะครับผม
ใช่ค่ะใช่
ต่อมาปีแล้วหกร้อยปีนี้พันสองครับยูเรีย
แล้วแล้วตอนนี้
บางบาง
ต้นทุน
แปดยี่สี่ยี่สี่เท่าไหร่
ไม่รู้ครับไม่ได้ใช้ครับใช้แต่ใช้แต่สามสามเก้าครับผม
กี่รอบแล้วกี่รอบแล้วสามสามเก้าเนี่ย
สามสามเก้านี่ใส่ตอนนี้ไปได้เรื่อยยันยันเก็บเกี่ยวเลยครับสามสามเก้าก็หยวนครับ
เห็นว่าปีที่แล้วรอบที่แล้วก็ใส่สามสามเก้าก็เลยเป็นผลสำเร็จเนาะ
สามสามเก้า ใช่ใช่
หยวน
อ่าอยากอยากตรงนี้ตรงนี้ว่าอยากให้พี่เพิ่มอ่าให้ความรู้ตรงนี้นิดนึงว่ามันแตกต่างกับแปดยี่สี่ยี่สี่ดีกว่ากันยังไง
หยวน มันราคามันก็ไม่แรงนะครับแล้วของของเขาดีอยู่แล้วครับดีอยู่แล้วครับ confirm ครับผม confirm
ยอดยอดไม่ไหลแน่นอนถ้าใส่สามสามเก้า
ถึงมายังไงมันโศกไงก็ออกดอกครับ
อ๋อ
ขอให้คุณทิ้งน้ำระยะเวลาไม่ต้องโศกมากสัก หกเจ็ดวันหรือสิบวันแล้วแต่พื้นที่เพราะตอนนี้ร้อนอาจจะอยู่ได้แค่หกวันเจ็ดวันเต็มที่แล้วครับ
อากาศมันแห้งมากมีลมด้วย
ถ้าคุณอยากให้ออกดีคุณก็ แทกน้ำไปหนึ่งครั้งเว้นห้าหกวันลองดูครับดอกมันจะเดิน
อ่ะ
เพราะว่ามันจะคล้ายๆแขนงแต่คุณอัดน้ำเนี่ยเหมือนมันไม่ได้โศกมากมันจะทิ้งระยะได้อีกห้าหกวัน แขนงเริ่มมาอ้าวรอบแรกอาจจะยังไม่มาคุณอัดรอบสองปลายตาดอกมา ตีหนูมาคุณทิ้งน้ำไปให้ขาวก่อนห้าหกวันคุณก็แทกน้ำอีกหนึ่งชั่วโมงดอกก็เดินเลยครับ
เดินแล้ว
เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าออกดีกลัวฝนอย่างเดียวครับตอนนี้ถ้าเว้นไปห้าหกวันเนี่ยเดี๋ยวผมก็แทกน้ำซ้ำอีก เต็มต้นครับออกแบบสารครับทุเรียนธรรมชาตินะครับที่เราจะไปดูเนี่ยธรรมชาตินะครับ
ไม่ไม่ได้โฉบสาร
ไม่ได้ฉีดสารนะครับ
อ้าวงั้นก็เข้าไปดูหน่อยค่ะหน่อยค่ะขอชมสวนหน่อยค่ะ
ครับต้นเล็กต้นต้นเล็กต้นใหญ่นะครับออก
ไม้ใบเล็ก ก็ดอกมา
รู้สึกว่ามันเหมือนตีสปริง อืมเหมือนเตียงทีสปริง
นี่ถ้าไปโดนฝนนะครับสวยแรงบานก็ยกมือไหว้หลวงพ่อหลวงปู่ทวดก็ หลวงปู่ทวดออกเนอะสมเด็จพระจันทร์โตของผมจันทร์แหละไล่ฝนก่อน ตกมาปล่อยๆแป๊บเดียวไล่ไปไหนไม่รู้ครับรอดไปแต่ไม่รู้จะรอดได้กี่วัน
ว่า สรุปเนาะที่ว่าดอกมาอย่างนี้โดยที่ว่าไม่ได้ทำสารเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เราเดินอาหารได้ครบได้ตรงจังหวะของเขาแล้วเราก็จัดการหรือว่าในเรื่องการกระทบแรงของต้นไม้มันก็จะทำให้ดอกมาง่าย
ค่ะ
ถ้ามาตอนเช้าอ่ะใบจะสวยกว่านี้ครับเพราะตอนนี้มันโดนแดดเนาะก็ออกมาก เนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะทิ้งไปสักห้าวันหกวันดูอาการก่อนเนี่ยเพราะว่ามันโดนฝนเข้ามา ให้ไปชั่วโมงนึงอัดน้ำไปชั่วโมงฝนตกมาอีกชั่วโมงนึง เนี่ยมันก็ยังดีกว่าเยอะๆครับเพราะว่าตอนนั้นปั๊มผมเสียไม่งั้นผมออกรุ่นนี้ไปแล้วปั๊มให้ให้น้ำไม่ได้ บางต้น ใหญ่กว่านี้อีกครับไปดูได้ครับเดี๋ยวผมพาไปดูเนาะ
มาตลอด
ทางนี้ตลอดแต่รุ่นเก่าๆก็เขาคาดนะเสียผลไม่คาดหรอกเห็นไหม
คาดกับไม่คาดมันมันมีผลต่างกันไหม
เหมือนนะสภาพพื้นที่อย่างนี้นะ เหมือนว่า เขาอยากออกเร็วเขาก็ขาดโคนเหมือนว่าที่เขาแก่เร็ว ของเราแก่ช้าเราอาจจะทำรุ่นหลังไปตามสภาพฝนไม่ตกค่อยเอาอะไรเงี้ย แต่ถ้าเขาคาดออกเวลาดอกเขาพอต้นแล้วเขาก็ต้องเอาเข้า
เดี๋ยวเวลาเนาะ
ความชื้น เราต้องสะสมความชื้นเพราะว่าถ้าคุณไปคาดออกมันแห้งเร็วไง ให้น้ำก็ต้องให้บ่อยมันจะดูแลไม่ถูก
ยาก
ได้ยาก การให้น้ำมันจะดูแลยาก นะครับออกแบบฝานะครับซูมได้ครับ นี่เห็นไหม ถ้าถ้าถ้าเราให้น้ำอัดไปชั่วโมงนะสามวันเรามาให้ครึ่งชั่วโมงดอกก็ออก
อืมอืม
มันต้องให้น้ำมากต่อน้ำมากครับแต่ต้องทิ้งระยะห่าง
อืมอืม
เนี่ยครับธรรมชาตินะครับทุเรียนธรรมชาติเนี่ยมาดูเลยครับ สีสีเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยสีเลยครับยิบยิบยิบเลยครับนี่เห็นไหม
อืมอืมอืม
อย่างนี้เขาเรียกอะโดนฝนไปแล้วแล้วดอกมันเดิน ดอกมันเดินก็คือว่ามันจะมีฝ่อกับเดิน เพราะว่าถ้ามันยังไม่ได้ออกอย่างเงี้ย ถ้ามันมันเป็นตาปูอ่ะ มันโดนฝนแล้วมันจะดำแต่อย่างเงี้ยถ้าโดนขาวเงี้ยโดนฝนมามันอาจพุ่งเลย อย่างเงี้ยทันแต่บางต้นที่มันพึ่งมามันจะไม่ทัน แต่เราไม่อยากให้มันตก เหมือนว่าถ้าตกมาเราก็ทิ้งหกเจ็ดวันอัดต่อ หายไปอย่างเงี้ยหกเจ็ดวันให้หกเจ็ดวันให้เดี๋ยวมันก็มาอีกรุ่นนึง แต่เราไม่อยากเสียเวลามากก็คือว่าต้องมาตีทิ้งถลุนมันห่างกันเยอะอะ
แล้วตอนนี้ดอกพอต้นนี้ยังคะเนี่ย
ของทุกสิ่งครับน่ะ
พอแล้ว
นู่นนะครับนู่นเห็นไหมซูมซูมซูมไหมปะครับ
เออ
อืมข้างบนข้างบนอืม
นู่นครับถี่ยิบเลย <laughs> น่าจะเห็นนะ
พอต้นแล้วตาม step ของเพิ่มหรือว่าตาม step ของ ไอ เอ ที เพิ่มก็จะเดินหยวนกับหกสามหกเพื่อดึงใบมาด้วย
อ่าดึงใบขึ้นครับเพราะว่าการการให้น้ำไปเนี่ยเดี๋ยวดอกมันพอต้นแล้วเราไม่เอาแล้วเพราะมันต้องเสียเวลามาตีปลาย เราก็ต้องแทกน้ำครับ แทกน้ำมันคือเอาใบอีกชุดหนึ่ง คือมันพอต้นแล้วยาวประมาณนี้เราก็อัดเลยวันเว้นวันชั่วโมง อาจจะขยับสามวันชั่วโมง นะครับประมาณหกวันชั่วโมงแล้วก็มาสามวันชั่วโมง สองวันชั่วโมงหนึ่งวันชั่วโมงเนี่ยครับวันเว้นวันจะเอาใบนะ แต่น้ำเราดีอยู่แล้วอัดเลยครับ เนี่ยครับมาดูต้นนี้ก็ได้ครับเนี่ยต้นนี้ก็มีมาทั้งนั้นนะครับมาทั้งนั้นนะ แต่จะเห็นชัดหรือไม่ชัดเอง
อ่าพี่ยุดูหน่อยว่า ถ้าถ้าใบขนาดเนี้ยเราควรจะใส่หกสามหกหรือว่าจะใส่สิบสองสามศูนย์หรือหรือยี่สิบสองศูนย์สามต้องดูดอก
มันต้องดูดอก
แต่
ว่า
แต่เห็นที่ที่เขาใช้มาเขาแนะนำหกสามหกนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะหกสามหกจะได้ใบดำด้วย
คือได้ ได้ทั้งสามตัวไนโตรเจน
อ๋อ ได้สะสมอืม
ฟอสฟอรัสโพแทสเซียม
แต่สิบสองสามศูนย์น่ะมันจะเป็นแขนงมันเยอะๆไง
ใช่ ใช่
เออใช่
หกสามหกแขนงมันไม่
อ๋อ
ไม่มี
ค่อยมี
แขนงจะไม่มี
อืม มันจะมี
แต่งแขนงบ่อยครับปีนี้
จะมีเคล็ดลับแต่ละสวน
ใช่ใช่ถ้าเดินถ้าเดินสิบสองสามศูนย์หรือยี่สิบสองศูนย์สาม
เนี่ยครับ
ค่ะ
จะขนาดเยอะ
แขนงมันจะมาเยอะถ้าหกสาม
ค่ะ
เป็นตัวอย่างเลยครับ
หกแล้วแขนง
ค่ะ
เพราะว่ามันโดนฝนฝ่อไปทิ้งละอ่ามาดูได้เลยครับเนี่ยดอกที่แรกมาอย่างนี้เลย แต่นี้ว่าเขากำลังจะโผล่เป็นเป็นตาปูไงตาปูมันจะดำเห็นไหม
ค่ะ
แล้วเราทิ้งน้ำไประยะห้าหกวันเนี่ยมันจะออกใหม่
ค่ะ
โดยที่เราไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยเร่งอะไรแล้วเราจังหวะน้ำอย่างเดียว
ค่ะ
อันนี้ก็ไม่ได้ฉีดฮอร์โมนอะไรนะ ฉีดฮอร์โมนนะ
ก็แสดงว่าพี่นี่ว่าเอ่อสวนสวนที่เพิ่มเนี่ยเป็นเพราะอะไรถึงออกได้ขนาดนี้โดยที่เราไม่ฉีดสาร
ธรรมชาติ
เขา
ก็ อยู่กับที่เราใช้ปุ๋ยลดต้นทุนด้วย
สะสมอาหาร
สะสม
สะสม
ดี
อาหารได้
อาหารมาด้วย
แล้วก็เดินน้ำเป็น
อาหารมาดี
ใช่แล้วเดินน้ำ
ธาตุอาหารดี
เออ
ธาตุอาหารครบ
สำคัญ
ใช่
สำคัญอยู่ที่น้ำด้วยครับ
อืม
ถ้าบางคนให้น้ำให้น้ำออกมาไปให้น้ำเร็วมันก็หดครับ
น้ำ อ๋อเป็น
แต่การให้น้ำน้อยๆอ่ะคือว่าเขาต้องเลี้ยงน้ำไงเนี่ยเราเราทิ้งน้ำไปไม่ต้องโศกมากอย่างสวนผมก็ทิ้งไปประมาณ หกวันเจ็ดวัน ใบร่วงหน่อยๆนึงก็อัดน้ำอัดน้ำไปชั่วโมงนึง ตาดอกก็จะเริ่มเดิน
อัดไปชั่วโมงหนึ่งนะแล้วเว้นอีกกี่วันแล้วอีกกี่วัน
แล้วโดนฝนอีกโดนฝนอีกชั่วโมงถ้าไม่โดนฝนก็เว้นอยู่ประมาณห้าหกวัน
อ๋ออัดชั่วโมงนึงแล้วเว้นห้าหกวัน
ไม่เกินอาทิตย์ ใช่
ก็อีกชั่วโมงหนึ่ง
ใช่เพราะเราอัดน้ำใช่เพราะเราไม่ต้องโศกมากมันจะอยู่ได้ แล้วก็ทิ้งน้ำให้ดอกมันเดินขาออกมาหลายกิ่งหน่อยอย่างเงี้ยครับมาพุดแล้วครับจะเต็มกิ่งแล้วนะจะเต็มกิ่งแล้ว เนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย หนูนะครับซูมได้ไหมยอด แล้วจะออกเลยมาเป็นตุ่มๆเต็มเลยเห็นไหมครับ
อืม
เห็นไหมครับ เห็นไหมต้นขาวต้นขาว
อ๋อ อ่ะพอพอดอกมาแล้วทำไงต่อ
เนี่ย แล้วก็ทิ้งห้าหกวันก็อัดน้ำเหมือนเดิม
อืม
แต่อันนี้อัดน้ำไปแล้วก็มาโดนฝน ชั่วโมงหนึ่ง
อืม
มันเลยเป็นแบบนี้
แต่ทีนี้ว่ามันให้ไม่ทันมันมันก็ออกครับแต่ว่าถ้าถ้ามันออกมาอย่างเงี้ยมันตกซ้ำมันก็จะพอ
อืม
แต่ถ้ามันไม่ได้ตกซ้ำอ่ะ มันก็สองทีสองสามหนดอกเต็มต้นครับไม่ต้องให้น้ำน้อยๆมันช้า
อืม
มันไม่ทันฝนครับมันแล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมัน
อืม
ครับแล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมัน นะฮะเดี๋ยวไปดู นะครับกำลังมา แต่มันจะปนปนแขนงหน่อยเพราะมันมันโดนฝนไงแต่ว่าเราทิ้งน้ำไปอ่ะ มันก็จะขาว แล้วมันเริ่มขาวปั๊บเราก็แทกน้ำปั๊บมันก็พุ่งเลยไง เหมือนโดนฝนนะครับ ครับไปดูครับ แต่มาทุกต้นนะครับมีมากน้อยแล้วแต่จังหวะ
เพิ่ม แล้วเพิ่ม อ่ะทีนี้มาถึงขอถามเรื่องโคนนิดนึง คุณปุ๊
เนี่ยครับนี่ตัวนี้จะเห็นชัด
เนี่ยเหมือนโคนเหมือนโคนทุเรียนเพิ่มเนี่ย เพิ่มไม่ต้องเอาหญ้าเข้าหญ้าออกอะไรใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ ไม่เลยครับอยู่อย่างนี้เลยครับไม่ต้องขาดเลยครับมันอยู่ที่จังหวะโศก
มัน อ๋อ
แต่แต่ทิ้งน้ำมันก็โศกเหมือนกันแต่ว่าเวลาเราจะเอาเราก็ตัดหญ้าไม่ต้องขาดก็ได้แต่ถ้าคุณออก
ถ้า ถ้ามันคาดมันจะเร็ว
แต่แต่แต่เหมือนนะว่าพื้นที่เขาอยากจะออกเร็วเขาก็ขาดเลยนะ
เร็วกว่าไหม
ค่ะ
อันเนี้ย ที่ทิ้งน้ำอ่ะถ้าเราทิ้งน้ำมันโดนฝนมาห้าหกวันทิ้งน้ำมันไม่ได้แห้งนะ แต่ที่มันโดนฝนมามาเนี่ย ต้องทิ้งน้ำนะถ้าเราไปให้น้ำมันฝ่อ แต่ผมทิ้งน้ำมันยืดนะเนี่ยห้าหกวันอ่ะที่แล้วอ่ะ เนี่ยแล้วผมก็ไปปิดน้ำอัดเนี่ยมันก็ตามมาอีกชุดหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยเหมือนในชุดนี้ออกมาเราก็ต้องมาไล่ตีชุดนี้ทิ้งค่ะชุดนี้เราเยอะ ชุดนี้เราก็เอาออกเอาเอาแต่รุ่นนี้
เอาไว้หมดไม่ได้เหรอ
ได้ครับแล้วแต่ติดไม่ติดเพราะว่ารุ่นหลังมันเยอะรุ่นเนี่ยครับเต็มต้นแล้วเนี่ยเห็นไหมสองหนเองครับอัดน้ำ เนี่ยวิธีเราไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเพราะว่าเราทดสอบมาแล้วลองมาแล้ว <laughs> ลองจนรู้แล้วครับ
ต้องเรียกว่าอาจารย์เพิ่มยศ
ว่าควรให้ยังไง <laughs> อันนี้เราศึกษาคือเผื่อบางคนก็ถามเราแล้วก็
ค่ะ
น้องโทรถามพี่ก็ได้พี่จะได้บอกบางทีเขาไม่โทรถามเขาก็ไม่รู้ไงว่าจงทิ้งน้ำกี่วันไง แล้วแต่สภาพอากาศด้วย เราทิ้งน้ำ
หรือว่าเราจะเราจะสังเกตจากใบได้ไหมคะว่าการที่ว่าเราจะทิ้งน้ำกี่วันดูจากสภาพใบได้ไหมว่า
ใบในร่วงนิดหน่อย
เออ
ประมาณห้าหกวันถึงเจ็ดวันนะครับประมาณนั้นแหละแต่พื้นที่
แต่ไม่ให้เกินจากนั้นเพราะว่ามันก็มีผลกับต้นทุเรียนเนาะ
มันเกินกว่านั้นใบมันจะร่วงไปเยอะใบมันร่วงไปเยอะปั๊บเวลาเราให้น้ำน้อยมันจะฟื้นยากครับ
อ่า
มันต้องอัดน้ำครับ คือว่าห้าหกวันเนี่ยเราสามารถอัดน้ำอัดน้ำมันมันก็ อยู่ของมันได้แต่ตอนนี้ใบมันเริ่มนิ่งแล้ว คือว่ามันโดนน้ำไปชั่วโมงสองชั่วโมง ของเพื่อนผมเขาทำสารเขาอัดไปสองชั่วโมง แต่เขาโดนฝนอีกชั่วโมงนึงเขาก็กำลังออกกัน แต่ว่าของเขามันยังออกมาเล็กๆไง แต่เนี้ย มันเหมือนว่า ถ้ามันออกมาก่อนนะมันก็จะดำนี่มันยังไม่โผล่ไงครับตาปูมันเลยไม่ดำมันออกมันทิ้งก็ออกมาขาวเลยแต่ถ้าไว้โศกมากมันจะออกมาขาวเลยนะ แต่ถ้าไม่ไม่โศกเท่าไรมันจะเป็นตาปูก่อนแล้วบางทีก็มีขาวปนมาปลายกิ่ง อัดน้ำดอกสองก็ผุบ เนี่ยเหมือนต้นเนี้ยสองทีเองครับเดี๋ยวพอจนเอาไม่ไหวครับตีตีตีดอกโอ้โห ผมยังบอกเลยว่าถ้าผมออกรุ่นนี้ผมก็ต้องมารุ่นนี้นะแต่รุ่นนี้มันเยอะ
ค่ะ
ถ้ามันไม่เยอะเนี่ยครับมาอีกก็ฝนนะ
ค่ะ
จะมาอีกก็ฝนนะครับถ้าเกิดมันออกรุ่นนี้เราก็ต้อง ถ้าใครจะไปเคลียร์ออกมานะครับเนี่ยผมมองโอ้โห
ค่ะวันนี้ก็เราก็ขอบคุณคุณเพิ่มยศนะคะที่มาให้ความรู้เราด้วยเรื่องการให้น้ำอะไรพวกนี้นะคะเดี๋ยวเรามาติดตามใหม่ว่า เมื่อออกเป็นมะเขือพวงแล้วหรือว่าดอกบานแล้วจะเป็นยังไงนะคะวันนี้ขอบคุณคุณเพิ่มยศมากค่ะ
ครับสวัสดีครับผมขอให้รอดฝนไปด้วยนะครับ <laughs> ถ้าไม่รอดฝนแล้วก็ต้องไปทิ้งรุ่นนี้เอารุ่นหลังครับเพราะมันก็ให้น้ำยากนะครับ
แต่รุ่นนี้ก็น่าจะพอแล้วนะ
เออดูแลไปใช่ไหม
รุ่นหลังมันตามมาแล้วครับถ้ามันไม่ร่วงกิ่งนะมันแค่สองกิ่งนะรุ่นเนี้ย